มีร้านค้ามากมายเลยใช่ไหมแล้วก็มีรถดีเดี๋ยวถามก่อนใครเล่นเกมบ้าง
ผมครับ
ใครเล่นเกมบ้าง
ผมครับ
ค่ะก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาพูดถึงปัญหาการเล่นเกมของนักเรียนก่อนค่ะ เพราะว่าเราพบว่าเด็กๆเนี่ยใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเล่นเกม รวมถึงใช้เงินในการเล่นเกมค่อนข้างมากค่ะ
ใครพอรู้บ้างวันนี้ว่าคุณจะมาสอนเรื่องอะไร
รู้ครับ
เรื่องอะไรภาษาอังกฤษอังกฤษนะภาษาอังกฤษถูกอะไรอีก
เกี่ยวกับ
สถานที่เออใช่สถานที่สถานที่คืออะไร
สถานที่
สถาน
สถาน
ที่ เกี่ยวกับสถาน place แปลว่าสถานที่สถานที่ต่างๆอ่ะเราดูใน
ของขนมปัง
เออร้านขายของทั่วไปใช่ไหมคืออะไร
ขนมปัง ร้านเกมอะไร
ค่ะ ในส่วนนี้นะคะ เราก็นำเสนอคำศัพท์ที่อยู่ในเกมค่ะ โดยยกตัวอย่างแล้วก็เชื่อมโยงไปสู่สถานที่จริงที่อยู่ในชุมชนค่ะ
และนี่อะไร
บาร์ไอ้สปา
เออสปาใช่ไหมสปาทำอะไรในสปาเนี่ย
ไม่มีแบบ
อันนี้คืออะไร town hall ก็คือศาลากลางไหมอันนี้คืออะไร bed and breakfast
โรงแรม
ดินเนอร์คือการกินอาหารเย็นนะคะ ส่วน diner คือร้านอาหาร อันนี้คือ place ที่อยู่ในเกมอ่ะมี place อะไรอีก มี place อะไรอีกที่เราเจอในเฮบ้างเนี่ยทั้งหมดนี้เขาเรียกว่าอะไร ฟาร์มถูก เหมือนไอ้ที่เก็บเอาที่อยู่ในชุมชนอะ
ค่ะ ในส่วนนี้เราก็จะพูดถึงคำศัพท์ในเรื่องของสถานที่ที่ไม่ได้อยู่ในเกมด้วยค่ะ
มีอะไร bubble สาม bubble อะไร bubble สามอะไรสถานที่แล้วในชุมชน เราดูวิธีการเดินทางไปบ้างอันแรกอ่านว่าอะไรใครบ้าง Go straight on ใช่ไหมแปลว่าอะไร
เดินตรงไป
เออตรงไปใช่ไหมอะไรอีก go through
เดินผ่าน
STORE grocery store แล้วอะไรอีกแล้วอะไรอีก
บาลีเลี้ยวซ้าย
ค่ะ ในส่วนนี้นะคะเราก็ให้เด็กๆเนี่ยร่วมกันออกแบบแผนที่ภายในชุมชนของตัวเองค่ะ โดยให้เด็กๆเนี่ยลองใช้คำศัพท์ที่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้เมื่อสักครู่นี้นะคะ มาสร้างเป็นแผนที่ค่ะ
มีอะไรอีก มี library ใช่ไหม
ห้องสมุด
เออ มีอะไรอีก
โรงพยาบาล
ค่ะ หลังจากที่สอนในส่วนของเนื้อหาจบไปแล้วนะคะ เราก็มาแนะนำอุปกรณ์ที่เด็กๆจะเอาไปทำโปรเจกต์ต่อค่ะ โดยเป็นป้ายคำศัพท์นะคะ ให้เด็กๆเนี่ยเลือกวิธีในการนำเสนอ อาจจะนำเสนอเป็นแผนที่หรือว่านำเสนอเป็นคลิปวิดีโอก็ได้นะคะ
ใครออกเสียงได้ที่ถามอ่ะอย่างนี้นะคะเป็นอันนี้นี่ไง turn left turn right ใช่ป่ะ
เลี้ยวขวา
ใช่สามารถค้นคว้าได้ตัวเองอยากจะ search Google ดูว่าคำนี้อ่านว่าอะไรแปลว่าอะไรก็ได้ได้หมดนะ อันนี้เสร็จแล้วช่วงไหนที่มีการ turn left turn right turn around หรืออะไรก็ตามให้
ก็ขึ้นบันได
ชูไฟขึ้นมาเออขึ้นบันไดคืออะไร go อะไร go upstairs มันมีขึ้นกับลงใช่ไหม go upstairs กับ go downstairs stair แปลว่าบันไดใช่ ลง up upstairs คือขึ้นไปโอ้ upstairs ขึ้นไปเออ down คือลงใช่ไหม up and down ใช่ไหม
Oh no. Oh no. Oh no.
ห้อง library ครับ นี่คือสกู
That is it. Mongko.
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงสุดารัตน์แม่พวงสวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงกัญญาพัฒน์เอ็มสวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงสิริพัฒน์สิงห์คำป้าค่ะสวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงสิริการชาวพมราค่ะสวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงกัญญาพัฒน์ค่ะ
Gift shop. Beauty salon.
What?
Spa. Go stay on.
สาม
Go to.
เคสาม
Go
มีไป
Turn left.
ไป
Turn right.
ไปกันสาม
U turn.